คุณอาจมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ กลยุทธ์นั้นก็ไร้ความหมาย การอยู่รอดในตลาดระยะยาวขึ้นอยู่กับจิตวิทยาและวินัยล้วนๆ การลงทุนไม่ใช่แค่เรื่องของกลยุทธ์ แต่คือเรื่องของจิตใจด้วย ความกลัวและความโลภมักจะทำให้นักลงทุนเสียแผนและขาดทุน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือ Future เข้าใจง่ายใช้ได้จริง ตอนคุมอารมณ์ให้เป็นไม่ใช่แค่คุมเงิน หลุมพรางทางอารมณ์ หลุมพรางทางอารมณ์ที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องเจอ อารมณ์คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเทรดเดอร์ ความกลัว กลัวที่จะเข้าเทรด กลัวที่จะขาดทุน กลัวที่จะปล่อยให้กำไรไหลไป ความกลัวนี้จะทำให้คุณพลาดโอกาส ความโลภ อยากทำกำไรให้ได้มากที่สุด อยากเทรดบ่อยๆเกินแผน อยากถือสถานะนานเกินไป ความโลภจะทำให้คุณรับความเสี่ยงเกินตัว หากเราไม่สามารถควบคุมสองสิ่งนี้ได้ การเดินทางในตลาด Futures จะเต็มไปด้วยความผิดพลาดซ้ำๆ เส้นทางสู่การมีวินัย สร้างวินัยด้วย Trading Plan จากอารมณ์สู่หลักการ วินัยคือการทำในสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆ แม้จะรู้สึกไม่สบายใจก็ตาม การสร้างและทำตามแผนการเทรดที่รัดกุม จะช่วยเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณจากความรู้สึกเป็นข้อมูล ทำให้การเทรดของคุณเป็นระบบมากขึ้น และลดอิทธิพลของอารมณ์ลง มีแผนชัดเจน แผนคือเข็มทิศของคุณ ทำตามแผน ปฏิบัติตามกฎที่วางไว้ ไม่แก้แค้นตลาด ไม่เทรดด้วยอารมณ์หลังจากขาดทุน การฝึกฝนให้แข็งแกร่ง ฝึกฝนจิตวิทยาการเทรดให้แข็งแกร่ง วินัยไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในวันเดียว แต่ต้องฝึกฝน Trading Journal เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยให้คุณเห็นรูปแบบความผิดพลาดของตัวเอง และการยอมรับการขาดทุนในแต่ละครั้ง คือการเรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้น Trading Journal จดบันทึกทุกการเทรดเพื่อเรียนรู้ ยอมรับการขาดทุน การขาดทุนเป็นเรื่องปกติ หยุดพักเมื่ออารมณ์ไม่นิ่ง ให้เวลาตัวเองได้ทบทวน คุมเกมได้เมื่อคุมตัวเองได้ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวทุกคนไม่ได้ชนะทุกครั้ง แต่พวกเขามีวินัยที่จะอยู่รอดในตลาดได้นานพอที่จะเจอโอกาสดีๆ ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับจิตวิทยาและวินัยเป็นอันดับแรก แล้วเงินทุนของคุณจะปลอดภัย และโอกาสในการทำกำไรจะตามมาเอง การเทรดที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำไรสูงสุด แต่ขึ้นอยู่กับการขาดทุนน้อยที่สุด วินัยสำคัญกว่ากลยุทธ์ จิตวิทยาคือตัวตัดสินความสำเร็จในระยะยาว อย่าลืมนะครับ Trading Psychology คือด่านสุดท้ายของความสำเร็จ ใครชนะใจตัวเองได้ก่อน จะมีโอกาสชนะตลาดมากกว่าคนอื่น คุณชนะใจตัวเองได้หรือยัง มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ